ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบชนห้า ชาแนล นะครับ ช่วงนี้ก็ ได้เวลานะครับผม ได้เวลากลับ กลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้คือ บริเวณด้านข้างนะครับวัดเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปทางออกนะครับ เพื่อที่จะไป เอารถนะครับ ที่ลานจอดนะครับ นี่เป็นทางทางออกแล้วนะครับ นี่คือ พญานาคนะครับ ด้านหน้าทางเข้า ศาลากลางน้ำนะครับผม เนี่ยครับ เป็นพญานาค สีขาวนะครับผม <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาปิดการทำการนะครับก็จะมีเสียง เสียงระฆังนะครับ ทางวัดนะครับ ตีบอกเวลานะครับว่า ได้เวลาปิดทำการ ในการ เปิดให้เที่ยวชมให้กราบไหว้นะครับ แต่ว่าเย็นนี้ก็จะมี การสวดพระอภิธรรมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้คือแผนที่นะครับแผนที่ประจำ บริเวณภายในวัดนะครับ และก็บริเวณรอบๆวัดนะครับผม ก็จะมีแผนที่บอกอยู่นะครับ ตอนนี้ร้านค้านะครับร้าน ที่ว่า วัตถุมงคลนะครับก็ได้ปิดทำการนะครับ นี่ก็มีนะครับ พระฉายาลักษณ์นะครับของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีนะครับ ตั้งอยู่นะครับแล้วก็จะมีป้ายชื่อวัดนะครับวัดตะโกนะครับผม นี่ก็ ร้านค้าก็ปิดหมดแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ประมาณห้าโมงนะครับก็ยังเหลืออยู่ทยอยปิดนะครับ สองสามร้านนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางออกนะครับ <coughs> ก็ เที่ยวพาเพื่อนๆนะครับเนาะดู วิว สวยๆงามๆภายในวัดจน ครบรอบแล้วนะครับบริเวณวัดแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ว่าอยากมากราบไหว้นะครับขอพรนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ หรือมาทำบุญนะครับ ที่วัดตะโกนะครับผม ของ หลวงพ่อรวยนะครับ ก็เปิดทำการนะครับทุกวันนะครับ แปดโมงถึง สิบหกนาฬิกานะครับ เพื่อนๆว่างเว้นก็ พาครอบครัวมาได้นะครับไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยู่ห่างไกล นะครับ ก็มีโอกาสถ้าเข้ามา ในแถวพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ แวะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ครับสวัสดีครับ